ไฟสดได้
อาจจะปิดแล้ว
โอ้ สบายดีพี่น้อง
ลง
ก่อนหน่อยอยากมาเบิ่งหมู บ่จุ่มได้ เด็ดนี้แล้ว พอไปเกลือหมูสวยอย่าง เด็ดนี้เด้อมาทำเด้อ อย่ามาเด้อ ยังบ่ทำ ไปไป ไปพุ่นไปพุ่น มาแม่อุ้มก่อน เดี๋ยวเอามาเกลือหมู ลุงกับป้าไปอยู่ เฮียนไว้เฮ้ยค่ะจะได้เลี้ยงหมู <laughs> แมงวันบ่นี่ล่ะ
เป็นก็มาลงน้ำด่าอยู่แล้ว มันเห็ด กิน
น้ำยืนเบิ่งเด้อ เอาใส่ให้เบิดแล้วบ่เฮ้ย ตักใส่ให้เบิดแล้ว
มันบ่หมดแล้วมันก็
ว่าตักให้คุณ
บ้ามันข่อยมันบ่ได้หลายมัน
คอกแล้วบ่ เขาบ่ได้อาบน้ำให้มันบ่เขาอาบน้ำตอนไหน
ก็ ตะเวนเขาบ่ได้อาบให้อาบแต่ยามค่ำ ข้าวพลังเขา
มันบ่อุดๆนะลูก
นั่นแหละมันอันนั้นเดี๋ยวมันช็อกก่อน
มันหอนแห้งเนาะ
มันหอนแห้ง
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยพวก อันนี้คือแมงวัน แมงวันเยอะ
ตัวนี้มันบ่ใหญ่บ่ทันหมู่
เพิ่นรอดเด้
บักชุมนี้ก็
เข้าไป
อันนี้ก็ตอนเพิ่นซื้อมาตอนแรก
เนอะ
คอกนี่แล้วหมูน้อยก็ได้เอาออก
นี่ก็ใหญ่อันนี้ก็มีเนาะ
ใหญ่บ่เฮ้ยต้นน่ะ
ใหญ่
ใหญ่กว่าหมู่ตัวนี้น่ะ เพราะนั้นมันสิวิตกันนี่แหละ อันนี้ก็ซะอันนี้แม่พันธุ์บ่ แม่พันธุ์ที่
มากัดแล้วเขาแยกออก
นั่นหมูคุ้นเนาะเต็มไหนเฮ้ยเนาะ ใหญ่กว่าชุมนั่นได้ ตัวนี้
ตัวนี้นะ
มันอ้วน
อันนั้นพ่อแม่พันธุ์นะ
มันอ้วนเฮ้ยซุมนี่นะ
โอ้ย
แมงวันหลายปานนี้บ่เนาะ
ทั้งหมดหกแม่เนาะ
ตอนข่อยเลี้ยงคือแมงวันบ่ได้หลายปานนี้
โอ้โห เออ ยังอยู่บ่
2 4 6 8 10 12 โตนี้ 12 2 4 6 8 10 12 14 โตนี้ 14 โต เบิ่งเฮ้ย
โตนั้นนะนำหลังเนาะ
หมูไผหำ หำ หมูไผ
โอ้ มันเอา
มันเฮ็ดไปแนวนี้เนาะ มันก็บ่กินแล้ว เดี๋ยวเขาเดินไป
โอ้ โตนี้เตรียมคลอดแล้วบ่จักเนาะ
กินไปพ่นไป
ใหญ่อีหลีเนาะ เฮ้ยเนาะ เตรียมคลอดแล้วบ่จักนี่
ประมาณอีกเดือนนึง
ไปพ่อเอาออก มันย่านแมงวัน
มันก็แล้วเนาะ เพิ่นผู้เดือนละสามสี่ถ้วย
อุ้ย แมงวัน แมงวัน พี่น้องเอ้ย แมงวันหลายอีหลีเนาะหล่าเนาะ อ้าย ควายเพิ่นเลยจะมากินน้ำขี้หมูนี่
ควายเขาเด้นี่
มันคาบโยนไป
ควายเขาเด้นี่เนาะ มันแซ่บเด้ มันมีอาหารเลย มันมีอาหารของหมูเด้
บักน้อยเหี่ยวบ่
เต็มอยู่ เข้ามา
เอ้ย แซ่บบ่สู พี่ น้ำสะอาดบ่ยอมกิน
มันเค็มเด้นะ มันเค็มอาหาร เออ แม่น มันซ่าอันนี้เด้ หมูมันแห้งเด้
ขึ้นเมือแน่นอนเด้อ นอนตื่นจั่งเมือ ย่านเหงานอนนำทาง
โอ้ เบิ่งแน่ หัวสิงไคแม่อ่อน
งามเด้อ ของมันถืกอันนี้
ดินใหม่พร้อม
ดินใหม่พร้อม ปลูกหมากเพาะหมากกันที่อันซุเพิ่นนะ คือบ่ปลูกเนาะ
บ่ขยายจักเทื่อบ่
หมากหุ่งนี่เนาะ คือบ่ขยาย อันยังเขามาใส่น้ำแม่แม่นบ่
ยังว่างอยู่
เออ ถั่ว
หญ้ายังมาให้กินอยู่ โตก็ออกมาเลย มันโตใหญ่เนาะ
หัวมาลาและโตเอาให้
เอ้า ให้กับเพิ่นว่าคันมันหมดจะตื่ม
หมอบักน้อยมันย่านแมงวันหลาย
ตอกต่อกัน ขับรถก่อน
โอ้ มันโตใหญ่
โตใหญ่ มันสิหลาย
หมอนี่คืออิ่มแล้วนอนเลย
หมอใดอิ่มมันก็ออกได้ แม่นมันสิกิน
ยัง
โตใดอิ่มมันก็ออกไป มันสิอิจฉากัน
มากินอยู่พี้นำติ
แม่พันธุ์ก็ให้กินบ่
บ่ กินแต่ยามมื้อแลง มื้อเช้า
ตอนเพลเพิ่นบ่ได้กินเนาะ
ตอนเพลบ่ได้ให้กิน
น้ำเขาก็เอาขึ้นหลายอยู่บ่น้ำ
อันใด น้ำเจ้าจอดใส่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ย่านมันเบิด
เขาลงไปเป่งเทื่อนึงแล้วน้ำน่ะ เจ้าจอดอยู่ซั่นแหละ
ใหญ่เด้ เขาก็ตอนนั้น
ตัวนี้เอามานำหลังหมู่ เด้ ผู้หยอดๆ นี่แต่รุ่นก่อน รุ่นมันก็ความพี มันเจ็บท้องเจ็บตาได้ว่าหั่น แต่ว่ามันบ่ตู้ บางมื้อหาถอกกันหัวอาหารให้ เบิ่งอยู่ จนได้แยกไปอยู่นำหมู่ แยกไปบ่อนใหม่ ออกไปก็แยกก็บ่กินแล้ว
ชอบขี้หมูเพิ่นน่ะบ่นี่
เออ
ฝนตกเปื้อน ขึ้นนอนเทิงพู้นแหละ บ่สิมานอนหยังบ่อนพ่อดา
นอนมันจั่งบ่อยากมาหาหมู่เด้ มันหลับ ตอนมันนั่นจั่งได๋ อยากลงมาอีก แข่งแต่แดด โอ้ เย็นโว่งๆ เลยนี่
บ่มีไฟ
ปานนั้นเด้ไฟ
โอ้ เขาอ่านเป็นคักแท้ๆ เหี่ยวเด้อ สูง
นอนแล้วแม่ คันสินอน
แม่ขึ้นเมือก่อนเด้อ ไปชาร์จแบตให้มันเต็ม 50 เอาหยังลูก
ไฟดับลูก
ไฟดับมันเสียบบ่ได้ลูก
ไฟดับแล้ว
เหี่ยวแล้วเนาะ เนาะ ส่งเปียก หม่องพ่อดามานอนบ่ ยังไดนี่ต่อตรงบ่ คือบ่ได้มีบ่อนเปิดบ่อนปิดเลย ผู้ ว่ายังอุกคลุกอยู่ ป้านี่จะมาเกลือซอยลาวเนาะเนาะ <laughs> ตักจักบ่วงเจ้าน่ะ ตักจักถ้วยเกลือซอย
หกถ้วย
ได้หกถ้วยหนึ่ง
เออ ตักหกถ้วยหนึ่ง ให้ออกมาแล้ว ยังบ่ได้เรียนรู้งานซ้ำ โอ้
โอ้ ขออนุญาตแมงวัน อะไร แมงวันเยอะ
ใส่ลูก
ปุ๊ เพิ่นยังอยู่ใน ปุ๊ เป่งน้ำขึ้นบ่ แทกเบิ่งน้ำ
บ่มี บ่มี
อันนี้บ่ลุงเทนมาเฮ็ดซอยมื้อนี้
เออ
เฮ็ดแต่ข้างเดียวบ่
อ้อมหมดนั่นแหละ
บ่
เสื้อเปียกมัน
สิขึ้นพาน้องกรเมือนอนแล้วบัดนี้ ปะ มาหานอน มาลูก มานอนเด้อลูก สวยแล้ว ไปพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อันนี้เกือหมู โอ้ มันสิเฮ็ดใหม่บ่